คิดถึงเธอ
เสียงเพลงนั้นอีกแล้ว
เพราะ
เพราะไม่อยากตาย อะไรที่ได้ฟัง ต้องบอกไม่ได้ยิน
คุณหนูจะขังใครไว้ในนั้นวะ
คนที่เป็นคู่รักกัน ต้องมีอะไรเหมือนกัน คู่รัก รักยิ้ม
ยิ่งค้นก็ยิ่งเจอ
คู่รัก รักยิ้ม
กุ้งเริ่มจะเชื่อแล้วล่ะค่ะ ว่าคุณไม่ได้เป็นใบ้จริงๆ คุณมีความลับอะไรซ่อนอยู่อีกนะ คุณประพิมพันธ์
คุณประพิมพันธ์ รู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในเคหะหลังนี้ ฉันไม่ต้องการให้ใครต้องมาตายเพราะฉันอีก
เคหาสน์นางคอย ทุกคืนวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่ง
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียงแค่ you.